ว่า ในพื้นที่จังหวัดลำปางของเรานะครับ เจ็ดอำเภอเนี่ยนะครับประกอบด้วยอำเภองาว วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม แม่เมาะ เสริมงาม แล้วก็อำเภอเมืองลำปาง นะครับมีกลุ่มชาติพันธุ์ หลายกลุ่มชาติพันธุ์นะครับกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่เจ็ดอำเภอนี้นะครับ กลุ่มแกนนำกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ อยู่ในพื้นที่ทั้งเจ็ดอำเภอนี้ก็มีแนวคิดว่าอยากจะจัด นะครับงานมหกรรม นะครับชาติพันธุ์ของจังหวัดลำปางขึ้น นะครับทีแรกเนี่ยเราก็คิดริเริ่มจากจากพื้นที่อำเภองาวก่อนเนื่องจากว่าอำเภองาวของเรามีกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมากที่สุดในบรรดาเจ็ดอำเภอของจังหวัดลำปางนี้ ปรากฏว่าเมื่อคิดกันไปคิดกันมาก็เลยได้ไปชักชวนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับที่อยู่ต่างอำเภอทั้งเจ็ดอำเภอมาร่วมกัน เราก็เลยได้กำหนดว่าวันที่สาม สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยจะมอบหมายให้ทางอำเภองาว นะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานกลุ่มชาติพันธุ์ของจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นโดยเรากำหนดสถานที่ไว้ที่ ตลาดหลวงใต้ตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง นะครับวัตถุประสงค์ของการดำเนินการในครั้งนี้ก็ เพื่อให้พี่น้องนะครับชาวจังหวัดลำปางโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์นะครับได้นำวัฒนธรรมนำประเพณีต่างๆนะครับมามาแสดงมาให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้เห็นนะครับแล้วก็เพิ่มความรักความสามัคคี ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปางด้วยนะครับก็จะมีการเดินขบวนพาเหรดของกลุ่มชาติพันธุ์ จะมีการแข่งขันกีฬานะครับจะมีการบอกออกบูธอาหารนำสินค้าของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมาแสดงและจำหน่ายในบริเวณงาน แล้วก็ในคืนวันที่ สี่มกราเนี่ยนะครับจะมีการประกวดธิดาชาติพันธุ์ต่างๆนะครับจะมีการแสดงแฟชั่นโชว์ของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็ในนามของนายอำเภองาวนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนให้พี่น้องชาวจังหวัดลำปาง นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับหรือว่าพี่น้อง ต่างๆของจังหวัดลำปางในสามอำเภอแล้วก็พี่น้องในจังหวัดข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นพะเยาเชียงรายแพร่น่านนะครับเชียงใหม่ นะครับได้เข้ามาชมวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เราตั้งใจจัดขึ้นในวันที่สามที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ตลาดหลวงใต้ตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปาง